อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้ เติมน้ำกลั่น ชาร์จแบตนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง นะเดี๋ยวเรามาวัดดูกันอีกรอบนะว่าค่า หลังจากชาร์จเสร็จนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ จาก 22 นะ ความต้านทานภายในเหลือ 6.8 โวลต์ขึ้นมาเป็น 13.3 โวลต์นะครับ SOC ก็เป็น 100 เนาะ แล้วก็ CCA จาก 131 นะ ขึ้นมาเป็น 471 นะ อันนี้สตาร์ทติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ บิด on กุญแจนะฮะ รอให้ รูปไฟ ถุงลม ดับลงนะฮะ สตาร์ท โอเค ติดแล้วนะครับ อันนี้คือ มีการล้าง EGR ล้างลิ้นปีกผีเสื้อ ล้าง Air4 นะครับ ก็รอให้รถมัน Learning นะครับ เดินเบานะครับ ตอนนี้ รอบเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ รอบเครื่องก็ ค่อยๆลดลงมานะครับ เวลาที่เราล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะ อย่าไปง้าง ตรงลิ้นนะฮะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาก็คือ หลังจากล้างเสร็จนะฮะ รอบมันจะค้างนะครับ น้ำยาที่ใช้ล้างควรใช้น้ำยาเฉพาะนะฮะ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ Air4 นะครับ ไม่ควรใช้ Contact Cleaner นะฮะ เดี๋ยวเรา มาดูรอบนะครับ รถที่เป็นรุ่นประมาณ 2010 ถึง 2012 นะฮะ เกสีเขียวๆนะฮะ เป็นเกความร้อนนะฮะ จะดับไปนะฮะ เมื่ออุณหภูมิประมาณ 55 องศานะครับ อันนี้ผมเปิด OBD2 นะฮะ เดี๋ยวเช็คสภาพของ เครื่องยนต์และรถยนต์นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้จอ Android ก็ได้นะครับ เราสามารถเชื่อม OBD2 กับแอปเนี่ยผ่านมือถือได้นะครับ แอปนี้ก็จ่ายเงินซื้อนะครับ ซื้อครั้งเดียว นะเขาเรียกว่าซื้อขาดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำนะเกิน 55 นะ สังเกตว่าไฟรูป เขาเรียกว่าอุณหภูมิเครื่องนะสีเขียวเมื่อกี้ดับลงนะ อันนี้คือปกติ เข้าสู่สภาวะการทำงานพร้อมทำงานนะฮะ เป็น อุณหภูมิที่เหมาะสมนะที่ เครื่องยนต์เนี่ย เขาเรียกว่าสึกหรอน้อยนะครับ อุณหภูมิเนี่ยเกิน 55 นะครับ ก็รอบเครื่องยนต์นะยังสูงอยู่นะฮะ ปกติจะอยู่ที่ 750บวกลบ50นะ RPM นะ อันนี้อุณหภูมิ cat นะครับ เอาไว้ดูสถานะของ cat นะ ถ้าอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยมีโอกาส cat ละลาย cat ตันได้นะ cat จะเป็นรูปสีแดงๆนะฮะ ถ้าเราสังเกต อันนี้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ อยู่ที่ 2.7 ก็ปิดดีขึ้นนะฮะ รอบเดินเบาเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย2 ถึง 4นะครับอยู่ในช่วงกลางๆเนี่ยประมาณ 3 เนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้ารอบเดินเบาแล้วมันสูงเกินไปเนี่ย แสดงว่าลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็เริ่มตันแล้วนะครับ เราควรล้าง แล้วก็ Mass Airflow นะครับ ก็อยู่ในช่วง Mass Airflow ก็คือวัดอัตราการไหลของอากาศนะครับ ก็ควรอยู่ประมาณ 2 ไม่ควรต่ำกว่า 2 ครับนะต่ำสุดก็อาจจะประมาณ 1.5 1.6 นะ ไม่ควรต่ำกว่า 1 นะ เอาง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศน้อยเนี่ยรถมีโอกาสดับได้นะ อันนี้เป็นโวลต์นะฮะ เป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่าของ lambda นะครับ ค่าอุณหภูมิ ID นะครับ STFT นะฮะ ค่าชดเชยของน้ำมันระยะสั้น LTFT ชดเชยน้ำมันระยะยาวนะครับ หมายความว่าตัวนี้สะสมมันเยอะๆ ก็จะขึ้นค่าเป็น LTFT อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะจ่ายบางนะ มีการชดเชยน้ำมันขึ้นนะประมาณ 5.47% นะครับ ค่าปกติก็ควรอยู่ประมาณนี้นะ ไม่เกิน 5.5 นะบวกลบนะครับ แล้วก็ vacuum นะฮะ vacuum ถ้าไม่มีอากาศรั่วนะฮะ vacuum ควรติดลบนะฮะ หรือเป็นบวกเนี่ย ถ้าคือจริงๆเนี่ยรถเบนซินเนี่ยไม่ควรมีเทอร์โบนะฮะ คือไม่ควรมี boost นะ รถที่ไม่มีเทอร์โบเนี่ยไม่ควรมี boost เพราะฉะนั้นควรที่จะเป็นค่าติดลบนะฮะ ถ้าค่าเป็นบวกเมื่อไหร่นะฮะ ก็แสดงว่ามีโอกาสนะครับที่เรียกว่า ID รั่วนะฮะ อาจจะมีท่ออากาศรั่วนะหม้อกรองแตกอย่างเงี้ยครับ ถ้าขึ้น boost เยอะๆนะครับ ประมาณ 5-10 อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะสังเกตนะครับ อันนี้ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยก็ปิดนะ 1.6 นะครับ อันนี้ Mass Airflow นะฮะลดลงมาแล้วประมาณ 2.4 นะ รอบเดินเบาเนี่ยเข้าสู่ช่วงปกติละ 750 นะฮะ EGR ตอนนี้คือเปิดนิดเดียวนะฮะ เพราะว่าตอนเดินเบานะครับการไหลวนของไอเสียเนี่ยไม่ต้องเข้า อันนี้ปิด EGR ไปแล้วนะครับ ก็ค่าที่โชว์ตรงนี้จะเป็นค่าที่เขาเรียกว่าเป็นค่าส่งสัญญาณแสดงผลเนาะ เป็นค่า ECU ส่งมาแต่ว่าไม่มีการทำงานของ EGR นะ อันนี้ก็คือปิด EGR ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือปกตินะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แล้วรอบเดินเบาสูงอะไรเงี้ยครับ จริงๆเราไม่ต้องไป learning ด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็เนี่ยสตาร์ทเครื่องเงี้ยทิ้งไว้ประมาณแค่ประมาณสัก 5 นาทีเองนะครับ ก็เข้าสู่ปกติแล้วนะ เราก็สามารถขับรถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็เรียนรู้ไปเอง